กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะ และนักเรียนในระดับชั้นป .สาม นะลูก อ่า เจอกับครูแจ่มอีกแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร อ่า ตอนนี้ในวิชาสังคมนะลูก ในสาระที่สองนะที่พลเมืองที่เราเรียนไปแล้วอะลูกนะ อ่า ทีนี้วันนี้คุณครูก็มาทบทวนดีกว่าท้ายบทนักเรียนทบทวนท้ายบทนะคะ อ่า ทีนี้แบบทดสอบท้ายบทให้นักเรียนได้ทำอยู่แล้ว อ่ะทีนี้เฉลยนักเรียนเปิดหนังสือหน้าร้อยสิบสองนะคะ เปิดหนังสือหน้าร้อยสิบสองนะลูก อ่ะเปิดได้ยังคะ เปิดนะ เปิดนะ ไม่ ไม่ ไม่เล่นนะ อ่ะไม่เล่นนะ ครูจำบอกก่อนว่าถ้าเล่นก็ ก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม เปิดนะลูก อ่ะเปิด ในเมื่อเปิดคลิปแล้วต้อง ต้อง ต้องเรียนรู้ บางคนไม่ดูคลิปไม่ดูอะไรเลย นี่ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ไม่ได้ยินเสียงครูแจ่ม แล้วก็ไม่ได้รู้อะไรเลย ชีวิตมืด มืด ใช่ไหม คนไม่ดูเลยเนี่ยมืดเลย เรียนออนไลน์แล้วจะได้อะไร เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวจะได้ครูแจ่มนั่นแหละ เสียงครูแจ่มเราจะไปในเครื่องนี่แหละ เอาดูร้อยสิบสองนะ ประเพณีและวัฒนธรรมลูก มาทบทวน เปิดหนังสือขึ้นมาร้อยสิบสอง คนไหนทำแล้ว ดีมาก ดีมาก ใครที่ยังไม่ทำ ใครยังไม่หยิบ ไม่รู้ อ่า ท่านผู้ปกครองบางคน ลูกอยู่บ้าน หนังสืออยู่บ้านหนึ่ง ไม่รู้จะทำยังไง ครูแจ่มไม่รู้จะตอบยังไง เพราะฉะนั้น หนังสือกิจกรรมต้องอยู่กับนักเรียน อ่า เปิดขึ้นมาลูก ไม่ทำก็ไม่เป็นไร เปิดหน้าร้อยสิบสองนะ ไปแล้วนะ อ่ะร้อยสิบสอง เปิดลูก ข้อหนึ่ง อ่านพร้อมครูแจ่มเลย ประเพณีมีความสำคัญ ประเพณีมีความหมายว่าอย่างไร อ้าว อ่านไหมครูแจ่มจะช่วยอ่าน บางทีเธอไม่อ่าน เธอไม่ ไม่แกะไม่อะไรเลยนะ หนึ่ง สิ่งที่ปฏิบัติสืบทอดต่อมา สิ่งที่ปฏิบัติสืบทอดกันมานะ สอง สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน สิ่งสาม เป็นแบบแผนการดำเนินชีวิต สี่ สิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติ อ้าว ดู ดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งกูปั่นไปแล้วนะ เร็วนะ อ้าว ตอบข้อหนึ่งใช่ไหมคะ สิ่งที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา อ้าว เราเรียนมีปากกาแดงไหมปสามปากกาแดงมีไหม อ่า มีปากกาแดงก็หยิบปากกาแดงมาเลย ให้เลขหนึ่งตรงข้อหนึ่งลูก ข้อหนึ่งถูกใส่เลขหนึ่งว่าจังข้างหลังคำว่ากันมานะขีด ข้อหนึ่งถูกใส่ตรงข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งถูกใส่ตรงท้ายข้อหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครไม่ทำมาเลย วงพร้อมกูแจมสิบเต็มสิบก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่นะ อ่ะ ข้อหนึ่งนะลูกไปเร็วเลย ข้อหนึ่งได้หนึ่งคะแนนแล้วนะคะ ข้อที่สอง ประเพณีและวัฒนธรรมไทยมีความสำคัญต่อสังคมอย่างไร ดูนะดูนะต่อสังคมไทยอย่างไรหนึ่ง แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยสองเป็นข้อกำหนดในการปฏิบัติตน สามเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิต สี่ เป็นกรอบในการดำเนินชีวิตอ่าข้อไหนคะข้อไหนคะ อ้าวข้อหนึ่งเอเป็นเอ่อเป็นการแสดงเป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยเอกลักษณ์นี่สำคัญนักเรียน เอกลักษณ์นี่มันต้องเกิด ประเพณีและวัฒนธรรมต้องเกิดแล้วถึงเป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อ่าหนึ่งคะแนนอีก ต่อไปข้อสามข้อใดแสดงถึงประเพณีไทยในครอบครัว ข้อใดแสดงถึงวัฒนธรรม ข้อใดแสดงถึงวัฒนธรรมไทยในครอบครัวหนึ่ง ทำให้กำเนิดบุตรหลาน สอง การสร้างฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น สามการส่งเสริมให้บุตรหลานทำงานหารายได้สี่ การมีความใกล้ชิด การมีความใกล้ชิด ให้ความรักความอบอุ่นนะคะ เอาข้อไหนลูกวัฒนธรรมไทยในครอบครัวที่เราอยู่เนี่ยลูกอะไรอ่า ข้อสี่ การมีความใกล้ชิด ให้ความรักความอบอุ่นโอ้ข้อนี้สบายมากเลยนะ อบอุ่นอบอุ่นถูกไหม อ่ะใส่ข้อหนึ่งอย่างข้อสี่นะลูกนะ ใครยังไม่ทำเลยไปวงข้อสี่ซะกาข้อสี่ไว้แล้วก็อ่านย้อนหลังไม่เป็นไร แต่คะแนนนะได้ไม่ภูมิใจหรอกนะใครที่ทำมาข้อสี่ถูกนกนะสามข้อละสามคะแนนแล้ว ต่อไปกูจะไปอย่างเร็วนะลูกนะสี่การปฏิบัติตามประเพณีวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมในครอบครัว ก่อผลอย่างไรเออพูดถึงครอบครัวนะ หนึ่งมีการแข่งขันกันมากขึ้นสอง มีความผูกพันกันน้อยลงสาม มีความแข็งแรงและอดทนสี่ มีความสุขเกิดความรักความสามัคคี มีความสุขเกิดความรักความสามัคคีเออข้อไหนดีลูก นะครอบครัว ก่อผลยังไงคะ อ้าวแน่นอนนักเรียนก็เห็นก็รู้แล้วมีทั้งความสุขมีทั้งความรักมีความสามัคคีสามข้อนี้สำคัญมากหนึ่งคะแนน หนึ่งคะแนน ต่อไปข้อห้าประเพณีโยนบัว เป็นงานประเพณีที่จัดขึ้นในภาคใดเอาโยนบัวโยนบัว นะโยนบัวก็คือมีมีพระพุทธรูปอยู่ในเรือใช่ไหมแล้วคนก็อยู่ริมตลิ่งก็โยนบัวเป็นประเพณีของภาคใดภาคเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้เออนักเรียน อันนี้นะนักเรียนจะอยากรู้ภาคไหนคะภาคไหนคะ อ่าภาคกลางภาคกลางเรานี่แหละ อ่าถ้านักเรียนอยากรู้ว่าประเพณีโยนบัวเป็นยังไงนักเรียน Google ไปเลย Google และพิมพ์คำว่าประเพณีโยนบัวนักเรียนก็อ่านก็จะบอกว่าประเพณีโยนบัวทำในเทศกาลอะไรทำเพื่ออะไรนะคะลักษณะจะมีรูปประกอบนักเรียนนะคะเปิดไปดูใน Google ได้เลยนะเราจะได้มีความรู้อันนี้ภาคกลางนะลูกนะประเพณีโยนบัว ต่อไปข้อหกเพราะเหตุใดจึงมีการแห่ลูกแก้ว เพราะเหตุใดจึงมีการแห่ลูกแก้ว ไปรอบหมู่บ้านเออ เพื่อประกาศการบวช และบอกบุญสองเพื่อความเป็นสิริมงคล สามเพื่อแสดงความสวยงามสี่เพื่อจะได้บวชนานๆเกี่ยวไหมเนี่ย บวชลูกการแห่ลูกแก้วลูกแก้ว ลูกแก้วไม่ใช่ลูกแก้วกลมๆไปแห่นะลูกนะ การแห่ลูกแก้วไปในรอบหมู่บ้านอ้าวเป็นการประกาศการบวชและก็บอกบุญใช่ไหมลูกบวชก็คือเด็กผู้ชายใช่ไหมเนี่ยเออ เด็กผู้ชายบวชเพื่อไม่ให้มีความกตัญญูบอกบุญเกี่ยวกับ ความกตัญญูผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือบวชให้แก่ บรรพบุรุษบวชให้แก่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยคือความกตัญญูนะลูกนะข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อหกการจัดงานประเพณีลอยกระทงมีวัตถุประสงค์อย่างไร หนึ่งให้หนุ่มสาวได้พบกันสองเพื่อทดแทนคุณของพ่อแม่สาม เพื่อการบูชาแม่ พระคงคา สี่เพื่อกราบไหว้บูชาหลวงพ่อโตเอาละวะเอาละวะประเพณีลอยกระทง ข้อไหนลูก ข้อไหนคะนักเรียนข้อไหนนักเรียนข้อไหนคะอ้าวข้อสามได้หนึ่งคะแนนเป็นการบูชาแม่พระคงคานะ แม่พระคงคาก็คือที่ให้น้ำกินน้ำใช้ นะเราขอขมาลาโทษซะอ่านะบูชา ให้น้ำกินน้ำใช้ให้เป็นการดำรงชีวิตอ่าพระแม่คงคานะลูกนะข้อสามนะคะหนึ่งคะแนน เจ็ดข้อแล้วนะบางคนไม่ผิดเลยแจ๋วจริงๆเยี่ยม ข้อแปดข้อใดเป็นลักษณะเด่นของประเพณี แห่ผีตาโขน แห่ผีตาโขนอ้าว เป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ข้อสองมีการแต่งกายให้เหมือนผี สามมีขบวนแห่ลูกแก้วไปรอบๆหมู่บ้านสี่มีการโยน ดอกไม้ลงไปในเรือที่มีพระพุทธรูปเออใช่ไหมเนี่ยผีตาโขนเกี่ยวไหมผีมาเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว มีการแต่งกายเหมือนให้เหมือนผีผีตาโขนใช่ไหมที่ที่มีเขาเขาสารเป็นตอกอะไรใช่ไหมแล้วใส่หัว ผีตาโขนนี่อยู่ต่างจังหวัดเลยนะลูกนะนักเรียนเปิดดู Google ไปดูนะคะ การแห่ผีตาโขนเดิน ก็หัวหน้าเหมือนผีแหละนะการแต่งกายเหมือนผีนะลูกนะ อย่างข้อสี่เนี่ยเป็นการโยนดอกไม้ก็เหมือนประเพณีโยนบัวนั่นแหละลงไปในเรือที่มีพระพุทธรูปใช่ไหม เออแต่ข้อนี้ประเพณีผี ผีแห่ผีตาโขนเป็นการแต่งกายให้เหมือนผีนะคะ ข้อเก้าข้อใดมีประโยชน์กับการปฏิบัติตามประเพณีและวัฒนธรรม อ่ะมีประโยชน์นะลูกนะประเพณีและวัฒนธรรมไทยหนึ่งทำให้ชุมชนมีงานรื่นเริง สองทำให้ชุมชนมีการพัฒนา สามทำให้ชุมชนร่ำรวยมั่งคั่งสี่ทำให้คนในชุมชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันข้อไหนเอ่ยข้อไหนเอ่ยลูกศิษย์ครูแจ่มมาข้อไหนจ๊ะ ข้อไหนลูก ข้อสี่ เออทำให้คนในชุมชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะเฉลยมันก็ไม่ยากอยู่แล้วอ่านแล้วก็คิดได้นักเรียนนะ เก้าข้อแล้วเก้าข้อแล้วเก้าข้อบางคนได้เก้าคะแนนข้อสุดท้ายลุย อีกข้อหนึ่งนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตนเอง หนึ่ง บอกให้คนอื่นปฏิบัติตาม นะบอกให้คนอื่นปฏิบัติตามกันสอง ไม่สนใจเพราะเชยไม่ทันสมัยสาม เข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งเมื่อมีโอกาสสี่ รับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาประยุกต์ใช้ ข้อไหนให้ประโยชน์ลูกข้อไหนคะข้อไหนควรปฏิบัติเออประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราเองข้อไหนลูก ข้อสาม เข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งเมื่อมีโอกาสนะ เออประเพณีเห็นไหมไปลอยกระทงวัฒนธรรม ทำบุญตักบาตรวันสำคัญศาสนาในท้องถิ่นเรานั่นแหละนะแขวงคูหาสวรรค์เรามีงานอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่เป็นไรช่วงนี้โควิดมาเราก็ ต้องเรียนรู้ปฏิบัติในกิจกรรมท้ายบทนะลูกนะ เข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งเมื่อมีโอกาสอันนี้ขอขอชมเชยนักเรียนของคุณครูอยู่แล้วประเพณีเวลาช่วงเข้าพรรษาประเพณีอะไรเงี้ย เราร่วมกันทำบุญได้อยู่แล้วนะลูกนะนี่ข้อสามอ่ะสิบข้อนับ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  นับคะแนนลูกนับคะแนนเลยนับคะแนนนับคะแนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า ใครผิดข้อหนึ่งก็ได้เก้าใครผิดสองข้อได้แปดแปดเก้าสิบอ่าใครได้แปดเก้าสิบตบมือให้เกียรติหน่อยนะ ข้อไหนผิดมีไหมบางคนได้เต็มสิบเลยเก่งมากเก่งมากแจ๋วเลยมันไม่ยากอะนักเรียนมันเป็นข้อที่มันควรที่จะเป็นใช่ไหมควรที่จะได้ควรที่จะ สมเหตุสมผลนะลูกอ่ะต่อ ใส่คะแนนแล้วนะ อ่ะอันนี้เรื่องประเพณีและวัฒนธรรมนะลูก ต่อไปวันสำคัญของไทยเออเปิดหน้าร้อยยี่สิบสามอีกลูก ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยครูแจ่มครูแจ่มว่านักเรียนทำครูแจ่มเห็นคะแนนครั้งที่แล้วครูแจ่มก็ไม่เหนื่อยครูแจ่มพอใจเลยพอใจที่จะเฉลย พอใจที่จะอ่านพอใจที่จะพูด พอใจที่จะสอนให้นักเรียนเข้าใจนะลูกนะ หน้าร้อยยี่สิบสามอ่าเปิดแล้วดีมากดีมากเยี่ยมตั้งใจฟัง มีปากกาแดงก็ถือไว้ไม่มีก็ดินสอนั่นแหละนะ เออ ข้อหนึ่งเลยนะลูกนะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวันสำคัญของไทย หนึ่ง เป็นวันที่ประชาชนทุกคนหยุดทำงานสองเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น สามเป็นวันที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์สี่เป็นวันหยุดของคณะรัฐบาลอ่ะอะไรที่มันมันควรจะเป็นนะลูก อะไรอะไรเลยข้อหนึ่งข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งข้อใดเป็นวันสำคัญของไทยเราอ้าว เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นใช่ไหมคะ อ่าวันสำคัญของไทยมันแล้วแต่วันทางพระมหากษัตริย์วันของศาสนาวันของสำคัญเกี่ยวกับประเพณีอะไรแล้วแต่ วันสำคัญของไทยนะ อ่าดูนะข้อสองเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญของไทยที่เกิดขึ้นอย่างเดือนกันยานี่เห็นไหมรู้สึกจะมีวันยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะเป็นวันมหิดลใช่ไหม วันมหิดลเป็นวันสำคัญของ ของของราชบิดาในหลวงอะรู้จักป่ะนักเรียนเออ อันนั้นแต่เราไม่ไม่ได้ประกาศเป็นวันวันหยุดอะไรนะแต่ว่าต่อไปก็จะมีแล้วนะต่อไปก็จะมีก็จะมีนะคะอันนี้ให้รู้ให้รู้แสดงว่ามีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนะคะข้อที่สองนักเรียนข้อหนึ่งข้อสองนะลูกนะ ต่อไปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและ วันที่ระลึกมหาจักรีบรม ราชวงศ์มีความสำคัญอย่างไรอ่าดูสิ ดูสิรัชกาลที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย เป็นวันที่มีกฎหมายใช้เป็นครั้งแรกข้อสองรัชกาลที่ห้าทรงเลิก สอง วันรัชกาลที่ห้าทรงขึ้นครองราชย์สามรัชกาลที่หนึ่งทรงขึ้นครองราชย์ สี่ เป็นวันสวรรคตของรัชกาลที่สองเออพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรี บรมราชวงศ์เออเป็นวันนะนะคำว่าจักรีก็คือ วันที่หกอยู่แล้ววันที่หกวันจักรีใช่ไหมเป็นวันสำคัญเกี่ยวกับอะไรคะ อ้าวข้อสามลูกรัชกาลที่หนึ่งทรงขึ้นครองราชย์นะลูกนะ รัชกาลที่หนึ่งขึ้นครองราชย์เออ สำหรับวันนี้ก็มีความสำคัญเกี่ยวกับสะพานพุทธใช่ไหมลูก สะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกอ่ะนักเรียนนะ แล้วเอาเอา พานพุ่มไปวางใช่ไหมเป็นวันสำคัญก็คือวันจักรีไงวันที่หกเมษายนนะคะ ต่อไปข้อสามลูกข้อสามวันรัฐธรรมนูญวันรัฐธรรมนูญมีความสำคัญอย่างไร เออทำไมเขาเรียกกันวันรัฐธรรมนูญความสำคัญยังไงหนึ่ง เป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศสองมีกฎหมายทั่วไปใช้ปกครองประเทศ สามรัชกาลที่เจ็ดทรงขึ้นครองราชย์สี่ เป็นวันสถาปนากรุงเทพมหานคร อ่าว่าวันรัฐธรรมนูญมีความสำคัญอย่างไรจ๊ะอย่างไรจ๊ะอ่า มีกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนะลูกนะ รัฐธรรมนูญนะสำคัญนะก็คือวันที่สิบธันวาใช่ไหมเป็นวันรัฐธรรมนูญ อ่ามีกฎหมาย มีกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนะลูกนะเราต้องมีกฎหมายใช้ปกครองประเทศเพื่อความ สงบสุขของประเทศไทยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปข้อสี่นะลูกวันที่ยี่สิบสามตุลาคมของทุกปีมีความสำคัญอย่างไร เออยี่สิบสามตุลาคมมีความสำคัญยังไง หนึ่ง เป็นวันชาติไทยสอง เป็นวันรัฐธรรมนูญสาม เป็นวันปิยมหาราชสี่ เป็นวันครอบครัวเอาเอาอะไรนะอะไรนะ วันชาติไม่ใช่ไหมไม่ใช่ วันรัฐธรรมนูญใช่ไหมไม่ใช่อ๋อวันอะไรคะยี่สิบสามตุลา อ่า ข้อสามใช่ไหมลูก เป็นวันปิยมหาราชปีวะปิยมหาราชแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่นะ เดี๋ยวนักเรียนเรียนปห้าปหกก็จะบอก ปิยมหาราชหมายถึงอะไรก็คือ สอดคล้องกับวันปิยมหาราชนะพระพุทธพระบาทสมเด็จพระ ปิยมหาราชใช่ไหมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะลูกนะ อ่า กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ รัชกาลที่ห้านะลูกนะนักเรียนเรียนรู้ไปนักเรียนจะลึกขึ้นไปอีกเอาข้อห้าวันสำคัญใดเกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งหมดเอาดูให้ดีนะลูกอะไรศาสนา วันปิยมหาราชกับวันมาฆบูชาสองวันฉัตรมงคลวันวิสาขบูชา สามวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษาสี่วันสงกรานต์กับวันรัฐธรรมนูญอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งหมด อ่าอย่างข้อหนึ่งปิยะนี่เกี่ยวกับกษัตริย์ใช่ไหม เออ เกี่ยวกับ มีศาสนากับกษัตริย์อ่าวันฉัตรมงคลวิสาขะใช่ไหมคิดว่าข้อไหนลูก อ่าต้องข้ออะไรคะข้อสามแน่นอนวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษาซึ่งวันนี้คู่กันอยู่แล้ว อาสาฬหะจะมาก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งวันติดกันเลยวันที่เราไปแห่เทียนกันไงลูก วันอาสาฬหบูชา นะวันเข้าพรรษามันจะอยู่ติดกันเลยใช่ไหมคะ อ่าข้อสามถูกนะลูกต่อไปข้อหก วันวิสาขบูชามีความสำคัญอย่างไรโอ้สบายมาก วันเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ สองเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา สามเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากเทวโลกสี่เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานข้อไหนลูก เป็นวันสากลแห่งโลกนะเป็น วันมหัศจรรย์เลยเกิดวันเดียวกันตรัสรู้เดียวกันปรินิพพานเดียวกันอะไรลูก ข้อสี่เป็นวันที่ประสูติ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะเป็นวันสากลแห่งโลกยอมรับเลยว่า มหัศจรรย์จริงๆนะคะต่อไปข้อเจ็ด วันอาสาฬหบูชามีความสำคัญอย่างไร วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม สองวันที่เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สาม สามเป็นวันที่พระสงฆ์หยุดเผยแผ่ศาสนาสี่ เป็นวันที่พระอรหันต์มาชุมนุมกันจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นะข้อไหนลูกอาสาฬหบูชาข้อไหนลูก อ่าวันที่พระรัตนตรัยครบสาม ครบองค์สามนะลูกนะ อาสาฬหบูชาวันที่พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบองค์สามนะคะ คือข้อสองนะลูกนะอ่าได้เจ็ดข้อแล้วใช่ไหม ผิดไหมผิดไหม อ่าไม่ผิดเลยแจ๋วแจ๋วผิดหนึ่งไม่เป็นไรอ่าแก้ไขเสีย ให้คะแนนในข้อที่ถูกนะลูกใส่เลขหนึ่งไว้ อย่ากามั่วนะกาให้ดีนั่งให้ดีเขียนสวยๆหนังสืออย่าให้เละเทะ ต่อไปข้อแปดข้อใดเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติในวันสงกรานต์อ้าววันสงกรานต์วันสงกรานต์ หนึ่ง เวียนเทียนที่วัดอ้าวเวียนไหมอ่ะวันสงกรานต์นะ สอง ถวายพวงมาลา สามรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ สี่ นำดอกมะลิไปไหว้แม่เออ สมัยก่อนที่เรามาเรียนซัมเมอร์นักเรียนภาคฤดูร้อนเห็นไหมวันสงกรานต์โอ้ยครูแจ่มจัดจ้ะ คุณครูทุกท่านก็จัดเอาพระเอาพระมาวาง จัดดอกไม้ผู้ใหญ่มานั่งรดน้ำดำหัวมีตีกลองยาว โอ้ยเล่นกันสนุกสาดน้ำกันอะไรกันใช่ไหมคะ อ่าก่อนจะเล่นสาดน้ำกันก็มีการละเล่นเกี่ยวกับ การละเล่นของไทยใช่ไหม เออสมัยตอนก่อนเนี่ยนะ ก่อนโควิด มีโควิดหนึ่งสองสามเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมแต่นักเรียนป หกหรือว่านักครูนักเรียนอ๋อเนี่ยเรียนป สามนะแต่ถ้าเรียนป หกก็รู้ป สามหนูกูว่าเคยสัมผัสนะ อาจจะอยู่อนุบาลหรือป หนึ่งนะ นะวันนั้นเราจะมีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่มีงานละเล่นมีตีกลองยาวใช่ไหมลูก วันซัมเมอร์เราก็แห่กันใช่ไหมคะ วันสงกรานต์เพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนเอาข้อไหนลูก ข้อสามใช่ไหมคะรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ใช่ไหมลูก เออ อ่าข้อเก้า ข้อเก้า วันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระ นางคันแรกนาขวัญจัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ใด เอออันนี้ก็ทำพิธีที่ท้องสนามหลวงนะลูกนะมีพระโค อ่า ทำพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ จัดขึ้นเพื่ออะไรในเดือนพฤษภาคมนะลูกหน้าฝนนิดๆเขาก็มาไถนาเอา พระโคมาไถนาแล้วก็มีมาหว่านเมล็ดพันธุ์พืชข้าวอะไรเงี้ย เอาข้าวอะไรมา มาเดินนะคะมีพราหมณ์ มีพราหมณ์มาเดินทำเพื่ออะไร เพื่อระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกร สองเพื่อระลึกถึงความสำคัญของข้าราชการสาม เพื่อระลึกถึงพระมหากษัตริย์ไทยสี่เพื่อระลึก ถึงท้องสนามหลวงเกี่ยวไหมเนี่ย เขาจัดที่ท้องสนามหลวงนะลูกแต่ก็ทำเพื่ออะไรคะ เออ ระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรเห็นไหมในวันนั้นมีเกษตรกรรับรางวัลด้วยนะลูกนะ เออตอนนี้เราไม่ได้เห็นเราไม่ได้ดูเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยจะมีพระมหากษัตริย์คือรัชกาลที่สิบ นะคะมาร่วมใน ท่านจะมา จัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพร้อมด้วย พระราชินีนะคะมาคู่กันเลยนะคะ เอาหวานข้าวแต่ตอนนี้โควิดนะเขาก็ทำอยู่ใน ในสวนจิตเขาทำ ในสถานที่เขาก็ยังทำอยู่นะลูกก็ไม่ได้ยกเลิกแต่เขาก็ จัดเฉพาะกิจนะคะเพื่อที่จะให้ความสำคัญของเกษตรกรนะลูกนะ คือชาวนาชาวนา อ่ะข้อสิบลูก นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรในวันหยุดราชการเอาทำอะไรอ่ะ เล่นเหรอ อ่ะวันหยุดราชการหนึ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดสอง ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าสามเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นสี่ไปดูภาพยนตร์กับครอบครัว อ่ะนักเรียน ปฏิบัติตนอย่างไรในวันหยุดราชการเออหยุดราชการเช่น วันแห่เทียนวันทำอะไรที่เขาให้หยุดอ่ะบางคนก็ไปทำบุญที่วัดใช่ไหม อ่ะข้อสามเข้าร่วมพิธีต่างๆที่จัดขึ้น ถ้ามีถ้ามีกิจกรรมเราก็ไปร่วมนะ อย่างบางทีที่ท้องสนามหลวงก็ก็มีนะ สถานที่ต่างๆตามวัดก็ก็มีแล้วแต่กิจกรรมอันนั้นจะเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อสิบเอาข้อสามนะลูก อ่าข้อสิบข้อสามเพื่อร่วมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นไปง่าย อ่ะ การบ้านไม่มีนะลูกวันนี้เอานับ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 คะแนนนับคะแนน นับคะแนนเลยค่ะนับคะแนน นับคะแนนเลยลูกสิบข้อนับคะแนนนับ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 ไปเขียนที่ข้างหน้า นะ เขียนที่ข้างตัวชี้วัดนะลูกได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ได้หกในคาบเส้นนะได้หกนี่ ผ่านเฉย ได้เจ็ดได้เจ็ดก็ผ่านขึ้นมาหน่อยแปดเก้าสิบอ่าใครได้สิบเต็มเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ใครได้แปดเก้าก็ ดีดี นะ ใครที่ผิดตรงไหนก็วงให้ดีนะลูกนะเอาเขียนคะแนนให้เรียบร้อยนะคะ เขียนคะแนนเรียบร้อยแล้วเป็นไงถ้านักเรียนได้ทวนอย่างนี้เดี๋ยวครูสอบปลายภาคนักเรียนสอบปลายภาคนะเดี๋ยวเรามีสอบปลายภาค นักเรียนก็กิจกรรม แบบฝึกหัดพวกนี้คุณครูก็มาถามในเรื่องที่ถามเนี่ยนักเรียน อยู่ที่นักเรียนสนใจนักเรียนก็ทำได้ใช่ไหม แต่การบ้านไม่มีคุณครูก็ให้นักเรียนไปอ่านนะลูกนะ ให้นักเรียนไปอ่านอ่านเนื้อหาทบทวนท้ายบท นะคะอ่านักเรียนนักเรียนที่ตั้งใจเรียนครูแจ่มก็ขอขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอฝากผู้ปกครองให้นักเรียนเขาอ่านนะลูกอ่านนะคะอ่านดังๆเลย เพิ่มทักษะการอ่านเพราะว่าอ่านคล่องอ่านอ่านคล่องอ่านชัดเจนออกเสียงนั้นถูกต้องนะคะและนักเรียนก็เกิดการเรียนรู้ ในแบบฝึกหัดทุกข้อเลยนะลูกมีความสำคัญเราก็มาต่อยอดถ้าเปิดเมื่อไหร่เราก็โอเคแต่ถ้ายังยังเปิดไม่ได้เราก็ต้องเรียนแบบนี้นะลูกนะต้องอดทนนะคะ ขอให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ดูแลนะนักเรียนก็อย่าดื้อนะคะอย่าดื้อ อย่าดื้อแล้วก็มีวินัยกับตัวเองนิดนึงความรับผิดชอบเรื่องการเรียนออนไลน์นี่สำคัญนะลูกนะ ใครเรียนใครได้อะทำไมเรียนไม่ได้เลยแล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทให้ดีนะลูกนะเขียนสวยๆเขียนอย่างดีเขียนด้วยความตั้งใจอะนะคะเราต้องปกดูแลตัวเองไงทำได้ตัวเองได้ทำดีเสมอแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นักเรียนบางคนเนี่ยสนใจเรียนนะก็ดีมากเลยครูแจ่มก็ขอชมนะใครที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำตัวเองให้เป็นปกติซะนะลูกนะเดี๋ยวเราเปิดเมื่อไหร่เราก็มาเจอกันนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูแจ่มศรีก็ใช้เวลามาพอสมควรนะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ